สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2566 เราจะมาพบกับคุณจิรวัฒน์ เดชาเสถียร ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าการตลาดในย่าน CLMV นะครับ วันนี้จะมาเจาะตลาดเครื่องดื่ม ที่สปป.ลาวนะครับ เห็นบอกว่าทางคนลาวเนี่ยนะครับ ก็มีรสนิยม การบริโภคเครื่องดื่มเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนกับ คนทั่วไปไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะมีรสนิยมที่เฉพาะเลยนะครับปฏิตามเรื่องนี้กับอาจารย์จิรวัฒน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจิระสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ครับครับเป็นยังไงฮะรสนิยมการบริโภคเครื่องดื่มของคนลาวนี่น่าสนใจยังไงฮะ
จริงๆต้องบอกว่า คนลาวเนี่ยชอบเป็นชนชาติที่ชอบดื่มนะเครื่องดื่มเนี่ยดื่มหลากหลายชนิดเลยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเราสามารถแยกออกได้เป็น2ชนิดก็คือกลุ่มที่1คือกลุ่มแอลกอฮอล์นะครับกับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับคุณจิระ
ครับ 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 ซึ่งแอลกอฮอล์นี่เขาก็มีเครื่องดื่มของเขาอยู่แล้ว ประจำชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับประจำเลย
เบียร์ลาวนี่ดังมาก
ใช่ครับ
เหยลาว
วันนี้ผมว่าคน ถ้าเคยไปเที่ยวลาวนะทุกคนเคยดื่มเบียร์ลาวเกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ อ่า
ทีนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขครับคุณจิระเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มแอลกอฮอล์เนี่ย ประชากรเขาไม่เยอะนะ7ล้านคนเนี่ยแต่ว่ายอดของการดื่ม
อืม
เบียร์นะครับในสปป.ลาวเนี่ยสูงถึง20ลิตรต่อคนต่อปี
โอ้
20 ลิตรต่อคนต่อปีนะแสดงว่าเขาก็เป็นเราเรียกว่าเป็น heavy user หรือเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่ ทานกลุ่มแอลกอฮอล์กลุ่มเบียร์เนี่ยเยอะประเทศหนึ่งนะครับโดยที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจกลุ่มนี้ถือว่าเป็นตัวสร้างกำไรมหาศาลเลยนะครับสำหรับ
ครับ อืม
ผู้ประกอบการนะครับเราก็คงจะยังไม่ไปแตะตรงนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราขยายความนะครับ
ครับ
ในธุรกิจแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องนะครับก็คือว่ามันจะสัมพันธ์กับเรื่องของธุรกิจอื่นเช่นธุรกิจ snack ธุรกิจร้านอาหารหรืออีกหลากหลายธุรกิจนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเฉพาะกิจของ ประเทศลาวและตรงนั้นนะครับในขณะที่
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ผมวันนี้อยากที่จะ มาเล่าให้ฟังนะครับก็คือกลุ่มของ นอนแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
เมื่อกี้คุณจิระโปรยขึ้นมาครับว่าเอ๊ะที่สปป.ลาวเนี่ยไม่เหมือนกับที่อื่น นะครับ
อา
จริงๆเนี่ยสมัยก่อนผมเคยสงสัยเหมือนกันนะว่าเขาทานอะไรกันที่นอกเหนือจากกลุ่มของเบียร์ นะครับเราจะเห็นได้ว่าโดยธรรมชาติของผู้ประกอบการเครื่องดื่มนะครับจะมีการขยายตัวของ
ครับ
portfolio หรือสินค้าที่มีอยู่ในบริษัทเนี่ย นอกเหนือจากเบียร์เพื่อเป็นตัวลดความเสี่ยงของธุรกิจนะครับ
ครับ
หลายบริษัทเนี่ยทำทั้งเรื่องของโซดา หลายบริษัททำเรื่องทั้งน้ำหวานนะครับออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าตลาดหนึ่งตลาดลาวนะครับมีสินค้ากลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็น่าเรียนรู้ครับว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือกลุ่มของน้ำมะพร้าว
ครับ อ๋อ
ครับ คือที่ลาวเนี่ยนิยมทานน้ำมะพร้าวกันมากคุณจิระครับคือสินค้าน้ำมะพร้าวในบ้านเราเนี่ยถ้าทานเราทานสดนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น packaged food ลงกระป๋องเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ไม่การันตีว่ามันจะขายได้ใน มูลค่าหรือว่าปริมาณที่มันสูงมากนักแต่ว่าที่สปป.ลาวครับมีการนำเข้าน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวเนี่ยจากทางเมืองไทยเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับปีหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นมูลค่า
ครับ
หลายร้อยล้านเหมือนกันนะครับสำหรับกลุ่มน้ำมะพร้าวอันนี้บอกอะไรครับกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติของคนที่นั่นเนี่ยเขาชอบในเรื่องของกลิ่นรสความหอมความกินแล้วสดชื่นนะครับของน้ำมะพร้าวไทยนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจครับว่าผู้ประกอบการไทยที่เป็น SME เนี่ยอาจจะใช้โอกาสตรงนี้เรียนรู้พฤติกรรมแล้วก็สามารถที่จะสร้างสินค้าเพื่อเข้าไปแข่ง กับแบรนด์ที่มีอยู่ในตลาดได้ด้วยนะครับตรงนี้ครับ
บอกว่าน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวอันนี้มันจะหมายถึงครอบคลุมถึงความนิยมในการบริโภคน้ำผลไม้อื่นๆด้วยไหมครับ
ใช่ครับจริงๆแล้ว สินค้ากลุ่มนี้เราเรียกมันว่า Asian Drink นะครับ Asian Drink มีอะไรบ้าง
ครับ
Asian Drink ผมยกตัวอย่างเช่นน้ำเก๊กฮวย น้ำลำไยน้ำอัญชันกลุ่มนี้ครับคนที่นั่นยังบริโภคอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
SME หลายๆรายเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนท้องถิ่นก็ต้มขายครับแล้วก็บรรจุขวดพลาสติกใสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็เป็นอีก
อ๋อ
กลุ่มสินค้าหนึ่งซึ่งยังมีโอกาสที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อย
ครับ
ได้ครับ
ครับ เมื่อกี้อาจารย์จิรวัฒน์บอกว่าเขานิยมนะฮะแม้ว่าจะไม่สดจะบรรจุกระป๋องก็นิยมเพราะฉะนั้นสินค้าน้ำผลไม้ต่างๆของไทยเราเนี่ยก็ส่งแบบบรรจุกระป๋องไปขายก็ได้เลย
ครับปัจจุบันมีผู้เล่นที่ เขาส่งเข้าไปขายอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าตลาดที่เรายังสามารถ เสริมเข้าไปได้เนี่ยน่าจะเป็นตลาดนิชที่ว่าผู้ประกอบการรายย่อยจริงๆนะครับต้มขายแล้วก็บรรจุขวดแล้วก็ ไปในลักษณะของการขายปลีกขายย่อยนะครับให้กับ ผู้บริโภคท้องถิ่นตรงนั้นได้อยู่ครับ
ครับ ทีนี้ก็เป็นรสนิยมของ ชาวลาวนะครับซึ่งอาจจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในส่วนของเครื่องดื่มประเภทอื่นที่เกี่ยวข้องเช่น
ครับ
Energy Drink หรือว่า เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพนี่ มันมีโอกาสแค่ไหนครับในประเทศลาว
ที่นู่นเนี่ยก็จะมี ผู้เล่นที่เขาแข็งแรงอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบรนด์ใหม่ถ้าพูดถึง Energy Drink เนี่ยผมว่ายากครับที่จะไปล้มแชมป์ที่เขาครองตลาดอยู่นะครับตลาด Energy Drink ที่ลาวเนี่ยจริงๆแล้วมีแบรนด์ที่เป็น Market Leader ก็คือแบรนด์เดียวกับที่เมืองไทยของเรานี่แหละครับก็คือ M150 เป็นผู้นำตลาดนะครับในขณะที่แบรนด์อื่นๆก็พยายามที่จะสร้างกิจกรรมแล้วก็สร้างในเรื่องของการทดลองชิมนะครับแจกชิมให้กับคอน sumer เนี่ยในปริมาณที่สูงแล้วก็ใช้ในเรื่องของกิจกรรมการตลาดเนี่ยเป็นตัวที่ขับเคลื่อนในเรื่องของ volume นะครับ
ครับ
มีแบรนด์ใหม่หลายๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่เราไม่เคยเจอในเมืองไทยครับแต่ว่าไปพยายามที่จะสร้างตรงนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มองตลาดลาวเป็นตลาดหลักในการที่จะขายสินค้ากลุ่ม
ครับ
Energy Drink กลุ่มตรงนี้นะครับให้กับคนลาวแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่มาซื้อ
ครับ
Energy Drink เยอะๆเนี่ยกลับเป็น ผู้บริโภคหรือว่า trader จากเวียดนามนะครับ
อืม
มานำเข้าจากสปป.ลาวเพื่อเอาไปขายอยู่ที่เวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาด Energy Drink ที่อยู่ในลาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานเพื่อป้อนไปยังตลาดเวียดนามและรวมถึงจีนทางตอนใต้นะครับตรงนั้นด้วยนะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์จิรวัฒน์พูดถึงเมียนมานะครับว่า รสนิยมเขาจะดื่มเครื่องดื่มร้อนเพราะว่าเขาได้รับการถ่ายทอดวัฒนธรรมจากอังกฤษมาการดื่มชานะแต่ว่าของลาวนี่น่าจะได้รับการถ่ายทอดจากทางฝรั่งเศสเห็นบอกจะเป็นเครื่องดื่มเย็นเป็นหลักนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงเห็นในเรื่องของกาแฟครับเป็นตัวหลักเลยที่อยู่ในนั้นนะครับโดยที่ว่าตัวของกาแฟถุงนี่แหละครับเครื่องดื่มชงใส่แก้วชงใส่ถุงนะครับก็ถือว่าเป็นพระเอกหลักในเรื่องของเครื่องดื่มสำหรับ คนลาวที่อยู่ในพื้นที่ครับ
ครับ
แต่ราคาก็ไม่ถูกนะครับคุณจิระเพราะว่าหลังจากลาวก็ประสบปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับตอนนี้ราคากาแฟต่อแก้วเนี่ยก็พุ่งมาแตะที่ระดับ 10,000 กีบถึง 15,000 กีบแล้วตอนนี้
เท่าไหร่กี่บาทไทยฮะ
เราเอา650หารครับ650หารอันนี้คือผมพูดถึงตลาดที่อยู่ในลักษณะของ wet market นะครับ
ฮะ อาหารพวกขนมขบเคี้ยวหรือว่าเบเกอรี่ที่จะทานควบคู่กันมีไหมครับ
มีครับ จริงๆอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของท้องที่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นคน ลาวเองเนี่ยเวลาที่ทานเบียร์ก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีเครื่องเคียงเนาะเป็นเครื่องเคียงเป็นกับแกล้มแล้วกันตรงนั้นนะครับก็จะมีกลุ่มของที่เป็นพระเอกหลักๆก็จะเป็นหนังควายกับแจ่วบองตรงนั้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับรวมถึง ท้องถิ่นไหนก็จะมีสาหร่ายแผ่นสาหร่ายน้ำจืดนะครับซึ่งเราเรียกว่าไข่แผ่นนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำหรับคนท้องที่ที่มีลักษณะของการบริโภคที่อาจจะเราอาจจะไม่เคยเห็นมากนักที่อยู่สำหรับเมืองไทยนะครับแต่ว่าในสปป.ลาวก็ได้รับความนิยมสำหรับขนมหรือว่าเครื่องเคียงกลุ่มนี้อยู่พอสมควรที่เหลือเนี่ยเวลาที่เขานั่งทานเป็นกับแกล้มกันส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นขนมจากทางฝั่งไทยนี่แหละครับเป็น snack ห่อทั้งหลายนะครับกลุ่มมันฝรั่งกลุ่มขนมขึ้นลูกทั้งหลายครับ
อืม ครับ อา เราพูดถึงเครื่องดื่มที่ไม่อัดลมแล้วนะครับ พูดถึงเครื่องดื่มอัดลมหน่อยครับว่าเขานิยมด้วยหรือเปล่าครับที่ลาวเนี่ย
โอ้ตรงนั้นเนี่ยคือเขามี Market Leader ที่ผมเรียกว่าเป็น Monopoly แล้วกัน
อืม
มีการผูกขาดนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมแล้วกันนะครับมี player ที่เป็น Market Leader เนี่ยอยู่ในค่ายเดียวกันกับเบียร์ลาวนะครับก็คือน้ำหวานลาวนะครับในขณะที่อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งสีแดงเนี่ยก็คือเข้าไปตั้งโรงงานใกล้ๆ10ปีละเมื่อสัก10ปีที่ผ่านมาก็พยายามที่จะพัฒนาเร่งในเรื่องของคุณภาพเรื่องของการผลิตให้ได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าในกลุ่มของน้ำอัดลมมีการรับประทานไหมมีครับก็ส่วนหนึ่งส่วนหลักเลยก็คือใช้กำลังผลิตในประเทศแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการนำเข้าขึ้นมาซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับตรงนั้นครับ
อืม ครับ รสนิยมรสชาติเหมือนกับที่เราทานกันไหมครับชอบน้ำดำน้ำเหลืองเอ๊ยน้ำแดงน้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันเป๊ะเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไปย่านเซ็นเตอร์พอยต์นะครับถ้าเราไปเดินเที่ยวช่วงเย็นๆเนี่ยเราจะเห็นรถเข็นขายน้ำที่เป็นใส่โหลเอาไว้นะครับก็จะมีหลากหลายชนิดเลยนะครับเราก็สามารถไปสังเกตดูได้ว่า ถามคนขายดูก็ได้ครับว่าน้ำอะไรที่ขายดีตรงนั้นนะครับ
อืม ช่องทางที่ SME ผู้ประกอบการไทยเราจะเอาสินค้าเราไปจำหน่ายมันยังมีอยู่ไหมครับแล้วไปทางไหนไปยังไงดีครับ
ครับก็จริงๆแล้วนะครับถ้าเราผลิตอย่างผมยกตัวอย่างเรื่องของน้ำเก๊กฮวยน้ำมะตูม Asian drink ทั้งหลายถ้าเราต้มจากเมืองไทยแล้วส่งเข้าไปแต่ละวันเนี่ยผมเชื่อว่าเราโดน logistic cost กิน
อืม
แล้วเราจะแข่งกับเขาลำบากแต่จุดที่เราจะสามารถแข่งได้นะครับผมคิดว่าน่าจะเริ่มจาก
ครับ
ในช่วงของเทศกาลงานอีเวนต์ต่างๆจะค่อนข้างฉาบฉวยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปขยายความทีหลังว่าถ้าเกิดเขากินแล้วติดรสชาติดีมีความหอมเราจะหาวิธีในการเข้าตลาดอย่างไรตรงนั้นก็เป็นเรื่องของการหา partner แต่ว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องหาอีเวนต์แล้วไปลงให้ได้ตรงนั้นนะครับโดยมีอีเวนต์ใหญ่ๆอยู่ในช่วงปลายปีนี่แหละครับอย่างเช่นเมื่อสัก2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีช่วงของลอยกระทงนะครับ
อา
ก็มีงานฉลองงานนมัสการพระธาตุหลวงอย่างนี้ครับเราสามารถ ที่จะหาโอกาสหาอีเวนต์ไปลงแล้วก็ทำเรื่องของการขายอาจจะเริ่มต้นจากการทำ paid sampling paid sampling คืออะไรก็อย่างเช่นว่าถ้าเราต้องการจะขาย10บาทนะครับราคาปกติเราอาจจะทดลองขาย5บาทก่อนก็ได้นะครับถือว่าเป็นเรื่องของการทดลองให้ดื่มแล้วพยายามเก็บข้อมูลจากผู้บริโภคให้ได้ครับว่า
ครับ
รสชาติที่เขานิยม เป็นยังไงนะครับแล้วก็จะได้ไปได้ถูกจุดครับ
เมืองไทยเราทำน้ำผลไม้บรรจุกล่องเยอะตอนนี้ไปขายที่ลาวจะได้ไหมครับ
วันนี้มีคนส่งเข้าไปแล้วนะครับคุณจิระอย่างแบรนด์หลักๆอย่างทิปโก้มาลีเนี่ยมีขายอยู่เต็มตลาดแล้วแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าอันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่มันเป็น
อืม
packaged food ปกติแต่ถ้าเกิดเราต้องการสร้าง value added แล้วสร้างความแปลกใหม่สร้างความสดนะครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยผมคิดว่าการเข้าไปโดย
ครับ
packaged food อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนักตรงนั้นครับ
หิวข้าวเลย
วันนี้ Starbucks เปิดสาขา3ที่เวียงจันทร์แล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับ โอ้
ครับเนี่ยคุณจิระจะเห็นเลยว่าเครื่องดื่มที่ไปที่นู่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเฉพาะตัวขายราคาถูกอย่างเดียวนะครับที่จะขายได้
ครับ
แต่ว่าสินค้ากลุ่มที่เป็น high-end กลุ่มราคาแพง Starbucks แก้วหนึ่ง150กว่าบาท160บาทเนี่ยก็ยังขายได้นะครับที่นู่น
คนแน่นไหมครับเหมือนเมืองไทย
เหมือนเมืองไทยนั่นแหละครับก็ทยอยครับถ้าเป็น Starbucks คือจะทยอยแล้วก็ถ้าเป็นเซเว่นวันนี้เซเว่นก็เริ่มขึ้นสาขา3แล้วของเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการที่เอาไปฝากเซเว่นขายก็ยังได้เลยครับถ้าเกิดว่ามัน match ในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องการจริงๆตรงนั้น
อา
ครับ
ได้ ครับ เอาละครับวันนี้ก็ได้แนวทางนะครับในการที่จะเข้าถึงผู้บริโภคเครื่องดื่มชาวลาวนะครับซึ่งทางอาจารย์จิรวัฒน์ได้ชี้เห็นถึงรสนิยมของเขานะครับแล้วก็แนวโน้มเรียกว่าการตลาดที่จะได้รับความนิยมนะครับว่าควรจะมีแนวทางการเจาะตลาดยังไงบ้างเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีเรื่องดีๆเรามาเจาะตลาดของ CLMV กันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณนะอาจารย์จิรวัฒน์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ